เรามาอัปเดตความคืบหน้าคดีแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์กันสักหน่อยนะครับทุกท่านตอนนี้ก็มีความคืบหน้าล่าสุดพอสมควร นะครับจริงๆผมก็ลงไปคลิปหนึ่งนั่นแหละเมื่อหลายวันก่อนนะครับแต่ว่าเทปนี้ยังยังยังไม่ได้มาแกะยังไม่ได้มาพูดนะครับผมยังไม่ได้ลง ก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ลงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปบรรจบดันขึ้นฟีดประการมองเห็นให้จอนนี่ด้วยนะครับ หากว่าโฆษณามันไม่เกินสิบนาทีก็ฝากดูให้จบ นะครับหนึ่งถึงห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากดูแต่ถ้ามันสิบนาทีขึ้นไปก็ดูสักสองนาทีก็ค่อยกดข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้ามันเกินสิบนะ ก็จากช่อง New One นะครับผมอัปเดตนะก็เหมือนจะมีหลักฐานบางอย่างนะครับผมเออหลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับ นะเราก็ติดตามกันมา นานเนาะคดีนี้จริงๆมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกห้าย้อนสักนิดนึงประมาณวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ นะครับพบศพน่าจะน่าจะยี่สิบหกนะครับผมกุมภา นะครับ ถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนต้องขออภัยนะบางทีก็จำวันที่ผิดเพราะมันนานมันหลายปีนะครับเออก็มามีประเด็นในเรื่องของการแบบ อยากให้รื้อคดีนะครับช่วงเดือนมกราคม ปีหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ หกเจ็ดหรือหกแปดเนี่ยผมงงแล้วเลยหลงแล้วเนี่ย หกแปดเนาะหกแปดเนาะหกแปด หกแปดจำผิดจำผิดอันนี้มันปีหกแปดเนาะช่วงช่วงต้นปีอะนะช่วงต้นปี ผมก็ไปเกาะติด พอสมควร นะครับลงเดือนมกราแล้วก็มีการจำลองการตกเรือเนาะ นะครับเออแล้วก็ติดตามสถานการณ์มาตลอดนะครับผม ดี เอส ไอ เนี่ยเขาก็ไปลง พื้นที่นะครับผมน่าจะสองครั้งเนาะน่าจะสองครั้งผมก็ไปตลอดแหละแต่มันลืมครับผมมันนาน นะครับคือคดีนี้คนติดตามไม่ต่อเนื่องคนก็จะติดตามน้อยนะในช่วงนี้ยอดวิวตก แม้แต่ช่องสื่อหลักยังตกเลยลงไปในปกติยอดวิวหลักแสนสื่อหลักตอนนี้เหลือหลักหมื่น ของผมเมื่อก่อนยอดวิวก็ หลัก ครึ่งหมื่นนะครับผมไป ห้าพัน ขึ้นอ่ะไปถึงไปถึงหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้วยอดวิวก็พันสองพันอะไรอย่างเงี้ย นานๆทีลงคนก็ไม่ได้คนก็ไม่ได้ตามแล้ว คนก็ลืมอ่ะพูดง่ายๆคนก็คิดว่าไม่ได้ไม่ได้อัพไม่ได้ไม่ได้อัปเดตแล้วไม่ได้ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันลงหลายข่าวนะครับผมมันก็ลงเรื่อยๆ นะเออก็ฝากทุกท่านติดตามหน่อยละกันนะครับเพราะว่า ดี เอส ไอ นี่เขานัดเดือนตุลานะครับผมก็คือเดือนหน้า รับรองว่าจะคืบหน้าอย่างแน่นอนคืบหน้าแบบชัดเจนนะครับผมชัดเจนขึ้นเพราะตอนนี้ ก็ เหลืออีกแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้
เปิดเผยความลับนิดนึงแต่ว่าต้องเบลอภาพทาง ดี เอส ไอ เขาก็ได้ขอแชร์ความคิดกับเราท่านก็กางอะไรหลายอย่างให้เราเห็นคุณเก๋เห็นโดยที่ไม่เบลอเห็นแล้วรู้สึกยังไง
ระทึกมาก คือไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเขามีความละเอียดในการเรียบเรียงอะไรได้ขนาดนี้ เขาตามเก็บหลักฐานทุกชิ้น ไม่เคยเห็นการทำงานแบบนี้นะ
มีข่าวดีคดีคืบหน้ามากบางเรื่องที่เราสงสัยกลายเป็นความจริง
เขามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่คุณ
นึกไม่ถึงอ่ะ
เถียงไม่ได้อะจับให้มั่นคันให้ตาย ซึ่งหนู
จับให้มั่นคันให้ตายใครจะรอดใครจะไม่รอดก็ ต้องดูกันผมเชื่อว่าเขาทำละเอียดแหละเพราะว่า มันเป็นคดีที่แบบประชาชนแบบคาใจสุดๆนะครับผม ก็จำเป็นที่จะต้องแบบละเอียดยิบนะครับผมเอาแบบมัดแน่นๆแบบให้ดิ้นไม่หลุดนะครับผม เอออะไรอย่างเงี้ย นะครับเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เห็นขึ้นหัวข้อว่าคนบนเรือ นะครับอืม แล้วบางแจ็คนี่ก็โพสต์เกี่ยวกับมีดสั้นอะไรไม่รู้นะครับผมที่ส่งให้แตงโม นะครับอืม ก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับที่ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องกันมีทะเลาะกันก่อนที่จะ อ่าก่อนที่พี่แตงโมเนี่ยจะจะ จะตุยอะนะครับผมเออไม่ใช่ว่าตกน้ำนะว่าตกน้ำเนี่ยไม่รู้ตกจริงหรือเปล่าเราก็ต้องรอ รอการพิสูจน์อีกทีหนึ่ง นะครับเออจริงๆมันก็แบบ มันก็ไม่ได้เงียบแบบว่าเงียบสนิทเลยนะมันก็มีแบบค่อยๆมีประเด็นขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่า มันไม่ต่อเนื่องนะครับเราก็เลยแบบไม่ได้เกาะติดนะแต่ถ้ามันมี อัปเดตอยู่ตลอดทุกวันเออเราก็สามารถทำข่าวได้แต่พอแบบมันไม่มีเราก็แบบไม่สามารถทำข่าวได้เราก็เลยแบบเออรอรอจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยก็น่าจะได้อัปเดตหลายวันต่อเนื่องนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็หลายๆวันอัปเดตทีนึง
รู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีรูปแบบการทำงานแบบนี้ไปในทุกคดีไม่มีใครรอด
โอ้โหไม่มีใครรอดทาง ดี เอส ไอ ท่านก็จะไปดำเนินการเรียบเรียงเราก็จะไปเรียบเรียงในองค์ความรู้ฝั่งภาคประชาชนและก็จะไปทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเรียนท่านผู้ชมเพียงแค่ว่าหลังจากได้เห็นแล้วทั้งคุณแม่แตงโมและผมเองเนี่ยมั่นใจว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปอย่างน่าพอใจคือผมว่าทีมนี้แข็ง
อืม เก่ง
ผมทราบมาว่าทำเรื่องหมูเถื่อนเนี่ยก็เผชิญหน้ากับกลุ่มทุนกลุ่มใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้นแต่ก็จัดการไปเยอะมากเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ทำงานด้วยความทุ่มเทบางฝ่ายสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็หวังว่าคดีน้องแตงโมจะได้รับความกระจ่างมากขึ้นในเร็ววันนี้ให้กำลังใจท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้มานานเรายังดำเนินการต่อและต่อเนื่องคุณแม่ก็สบายใจผมก็สบายใจครับ
อืมนี่นะครับผม เอาเราก็เกาะติดสถานการณ์กันต่อไป นะครับให้กำลังใจ ดี เอส ไอ เราต้องเชียร์เขาเราต้องให้กำลังใจเขานะครับผม ชื่นชมเขาเขาจะได้มีกำลังใจทำงานเต็มที่แล้วก็แบบ ชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชน นะครับก็ให้กำลังใจทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับผมที่ลุยเรื่องนี้มา มานานอืม นะครับถ้าไม่มีทีมงานพระพระอาทิตย์นี่ก็ มันก็อาจจะเงียบไปเลยนะครับไม่ไม่รู้ว่าจะมีใครแบบมาเรียกร้องอะไรมากมาย นะครับอืม ผมก็ อยากเห็น ความเป็นธรรมเกิดขึ้นในคดีนี้ นะครับเพราะเราก็เป็น เอฟ ซี พี่แตงโมนะชอบชื่นชอบในผลงานพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย เออก็ ก็อยากเห็นความเป็นธรรม นะครับ บางคน เอ่อ อาจจะมันก็มีนะคนที่แบบเขาเชื่อคนบนเรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็เข้าใจนะเราก็ไม่ได้ว่าแต่ว่า คือมันมันมีพิรุธเยอะมาตั้งแต่แรกสำหรับคดีนี้นะครับอืม มันมีพิรุธมาเยอะตั้งแต่แรก เราก็เลยแบบ ไม่มั่นใจว่ากระบวนการยุติธรรมนี่มันมันยังไงแน่เพราะว่าติดตามข่าวมาเนี่ยผู้มีอิทธิพลนี่มันเยอะใช่ไหมล่ะเราก็เลยแบบ กังวล นะครับเออถ้าเกิดว่าคดีนี้มันเคลียร์ได้เนี่ยมันก็จะเป็นคดีตัวอย่าง นะครับหาว่าคดีไหนที่แบบ กลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรมก็ก็ต้องหาพยานหลักฐานมามา มาให้ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาช่วยนะครับผม อืมบางคนก็ไปโยงคดีลุงผอกลุงพลอะไรอย่างเงี้ย เออถ้ามั่นใจนะก็ ให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบช่วยสิใช่ป่ะล่ะ เออหลังจากที่ศาลตัดสินหมดแล้วนะ อืม แต่ว่าถ้าไปจบที่ฎีกาแล้วก็คือจบนะ แต่ว่าคดีลุงพลนี่มันปัญหาก็คือว่าไม่ยอมหาพยานหลักฐานใหม่มาสู้ไง อ้างแต่ว่าโน่นนี่นั่นนึกออกไหมครับ เออเหมือนกับคดีแตงโมไหมเขาต้องหาพยานหลักฐานอื่นมาพิสูจน์ช่วยเข้าใจปะล่ะแต่ของลุงพลเขามีไหมล่ะ มีไหมฮะ แต่ฉะนั้นแล้วมันจะเปรียบเทียบว่าเหมือนคดีแตงโมเลยมันก็มันก็เปรียบไม่ได้ ตรงนี้นะเออเปรียบทั้งหมดไม่ได้ นะครับเออแต่จะอ้างเรื่องของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจมันก็มันก็พูดได้แต่ว่าความหมายคือ ถ้าคุณไม่มีข้อโต้แย้งนะครับผมมันก็ เท่าเดิมของแตงโมเนี่ยยังว่ามีหลายๆอย่างนะถูกไหมครับ เออเอามาแย้งหลายอย่างมากแต่ของลุงพลแย้งไม่ได้สักเรื่อง นะครับเรียบร้อย ลองไปอ่านเนื้อหาคำพิพากษาดูแล้วก็ไปดู ข้อมูลนะครับผม แล้วก็จะเข้าใจเองนะสำหรับคดีบ้านกกอกคดีน้องชมพู่ส่วนคดีแตงโมนะครับผมเราก็ อ่ะผลนี้คือเชื่อมั่นใน ดี เอส ไอ นะครับเพราะว่า ดูที่ภาพเบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็รู้เลยแหละว่าเออมันเอกสารหลักฐานอะไรคือมันเยอะมากฟังจากที่อาจารย์ประเทศอธิบายเนี่ยก็ก็พอเข้าใจแต่เขาก็ต้องเบลอไว้ แต่เขาถ่ายเนี่ยคือจริงๆมันถ่ายไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะ จริงๆถ่ายไม่ได้นะแต่ว่าอาจารย์ประเทศก็คงจะขออนุญาตแล้วก็ถ่ายแล้วก็บอกกันไปว่าเออเดี๋ยวก็จะเบลอไว้อย่างนี้ก็ให้ให้ประชาชนได้สบายใจได้รับรู้ว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขอถ่ายมาน่าจะเป็นประมาณนั้น นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับทุกท่านต้องบอกกันบ่อยๆให้กดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปมันจบ เพื่อที่จะให้ เอ ไอ นี้ดันขึ้นฟีดประการมองเห็น นะครับโอเคถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าในคดีของพี่แตงโมเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะอาจจะนานๆทีแล้วอาจจะอัปเดตวันนี้แล้วก็อาจจะรออีกทีนึงก็เดือนตุลาเลยนะครับแต่วันที่เท่าไหร่ไม่ทราบ นะครับต้องรอ ดี เอส ไอ อีกทีนึง นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ